ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่114ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
โดยในระหว่างการเดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถีอนาถบิณฑิกะก็มักจะบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ที่ระหว่างการเดินทางอยู่เสมอๆทั้งยังดำเนินการสร้างเสนาสนะสำหรับเป็นที่พำนักของภิกษุสงฆ์ไว้เป็นระยะระยะตลอดการเดินทางทั้ง 45 โยชน์หรือราว 720 กิโลเมตรจนหมดทรัพย์ที่มีติดตัวมาด้วยไปเป็นจำนวนมาก เมื่ออนาถบิณฑิกะเดินทางมาถึงยังกรุงสาวัตถีอนาถบิณฑิกะได้เข้าไปติดต่อขอซื้ออุทยานแห่งหนึ่งจากเจ้าเขตผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกล ในการนี้เจ้าเขตตั้งเงื่อนไขขึ้นมาว่าหาก อนาถบิณฑิกะ สามารถนำกหาปณะหรือเงินมาวางเรียงกันจนเต็มพื้นที่ได้ละก็จะยอมขายอุทยานแห่งนี้ให้อนาถบิณฑิกะได้ฟังดังนี้แล้วจึงสั่งให้เหล่าบริวารไปนำกหาปณะหรือเงินใส่เกวียนแล้วขนมาวางเรียงลงบนอุทยานแห่งนั้นแต่กระนั้นเองก็ยังเหลือที่ว่างอีกส่วนหนึ่งที่กหาปณะหรือที่นำมาวางเรียงนั้นหมดลงเสียก่อน เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วอนาถบิณฑิกะจึงสั่งให้บริวารไปขนกหาปณะมาเพิ่มอีก แต่เจ้าเขตกล่าวออกมาขัดเสียก่อนพลางกล่าวว่าด้วยกหาปณะหรือเงินที่อนาถบิณฑิกะนำมาวางเรียงไว้ถึงตอนนี้นั้นก็นับว่า เพียง พอกับความต้องการของเราแล้วสำหรับที่ว่างส่วนที่เหลือนั้น เราขอให้ถือเป็นการขอมีส่วนร่วมในการสร้างซุ้มประตู โดยใช้กหาปณะที่วางเรียงไว้ทั้งหมดอยู่นี้เป็นค่าดำเนินการ จากนั้นอนาถบิณฑิกะได้สั่งให้บริวารเหล่านั้นไปดำเนินการช่างต่างๆมาสร้างอารามโดยสร้างพระคันธกุฏิหรือที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้บริเวณตรงกลาง จากนั้นให้สร้างกุฏิของภิกษุสาวกแวดล้อมนอกจากนั้นยังสร้างศาลาทรงกลมไว้เป็นที่สำหรับประชุมของภิกษุศาลารายสำหรับการเดินจงกรม ที่พักสำหรับกลางวันและกลาง คืนสร้างสบครณีและอื่นๆตามสมควรที่เหมาะสมต่อการใช้สอยของภิกษุสาวกไว้เป็นอันมาก ภายหลังเมื่อการดำเนินการก่อสร้างทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อนาถบิณฑิกะ ได้ขนานนามอุทยานแห่งนี้ว่าเชตวันวิหารเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าเขตผู้เป็นเจ้าของที่เดิม จากนั้นอนาถบิณฑิกะได้ส่งทูตไปอาราธนาพระบรมศาสดาให้เสด็จมายังกรุงสาวัตถีเพื่อที่ตนจะได้ถวายพระเชตวันวิหารให้เป็นอารมณ์ของภิกษุสาวกได้ใช้งานต่อไป ต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าสดับคำของทูตแล้วพระองค์จึงเสด็จดำเนินออกจากกรุง ราชคฤห์พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสาวกหมู่ใหญ่แล้วจาริกไปยังกรุงสาวัตถีโดยลำดับอนาถบิณฑิกเศรษฐีเตรียมการรับเสด็จของพระบรมศาสดาอย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร ในวันที่พระตถาคตเสด็จมาถึงยังกรุงสาวัตถีได้ตกแต่งบุตรด้วยเครื่องประดับอันงดงาม แล้วส่งออกไปพร้อมกันกับกุมารอื่นอีก500คนซึ่งตกแต่งประดับประดาเช่นกัน กาลบุตรเศรษฐีพร้อมทั้งบริวารถือธง500คันอันเรืองรองด้วยผ้าหลากสีสัน ธิดาเศรษฐี2คนคือมหาสุภัทธาจูนสุภัทธาพร้อมด้วยกุมารีกว่า500คนถือคนโทที่บรรจุน้ำ ที่พากันเดินตามกุมารเหล่า นั้นภรรยาของท่านเศรษฐีประดับกายด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงเดินนำมาพร้อมด้วยมาตุคามหรือผู้หญิงกว่า500นางซึ่งถือถาดมีไทยธรรมหรือสิ่งของที่เหมาะสมในการถวายแด่ภิกษุสงฆ์สาวกอยู่เต็มบนถาด โดยเดินตามหลังกุมารีเหล่านั้นอีกทอดหนึ่ง ส่วนอนาถบิณฑิกเศรษฐีพร้อมด้วยกันกับเหล่าเศรษฐีท่านอื่นๆอีก500คนเดินตามหลังไปเป็นขบวนท้ายสุดพระผู้มีพระภาคเจ้าอันมีเหล่าภิกษุสาวกหมู่ใหญ่แวดล้อม พระองค์ทรงกระทำให้ราวกับว่าป่าเป็นสีทองเรื่อๆดุจการราดด้วยน้ำสีทองด้วยพระรัศมีจากพระวรกาย ของ พระองค์จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าสู่พระเชตวันวิหารด้วยพุทธสิริหรือความมิ่งมงคลอันหาที่ประมาณไม่ได้ จากนั้นอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ถวายไทยธรรมหรือสิ่งของที่เหมาะสมในการถวายแด่ภิกษุที่ได้เตรียมมาแล้วแด่พระบรมศาสดาและเหล่าภิกษุสาวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้ามีเจตนาสร้างอารามแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อถวายแด่พระองค์และเหล่าภิกษุสาวกโดยเฉพาะมาบัดนี้ข้าพระองค์สมควรที่จะปฏิบัติเช่นใดพยะค่ะพระบรมศาสดาตรัสว่าท่าน จง ถวายอารามแห่งนี้แก่ภิกษุผู้ที่มาแล้วยังวิหารนี้เถิดอนาถบิณฑิกะรับพระพุทธดำรัสแล้ว จึงนำเต้าน้ำทองคำมาเพื่อใช้หลั่งน้ำให้ตกลงบนพระหัตถ์ของพระบรมศาสดาพลางกล่าวคำถวายออกมาว่าข้าพระองค์ขอน้อมถวายพระเชตวันวิหารแห่งนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าและเหล่าภิกษุสงฆ์สาวกซึ่งอยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งผู้ที่ได้มาแล้วและที่ยังไม่ได้มา จากนั้นพระบรมศาสดาทรงรับวิหารทรงกระทำอนุโมทนาแล้วตรัสอานิสงส์ของการถวายวิหารแห่งนี้ว่า